ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์ใน IG เนาะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ pumplikefree.com นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะคะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะของ IG ก็เลือกไปที่ IG ได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการกันต่อได้เลยหากเป็นเพิ่มยอดถูกใจกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะ หน้าโพสต์ IG ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยนะคะ นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะขั้นต่ำของเรานะคะอยู่ที่ 10 เอง สูงสุดก็คือ 500,000 นะคะ ก็สามารถเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยเนาะ เวลาเฉลี่ยและค่าใช้จ่ายเขาก็จะแจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีแค่1ช่องทางนะคะ ก็จำนวนเงินที่เราต้องการจะเติมนะคะ เริ่มต้นที่ 10 บาทเลยเนาะ แล้วก็กดจ่ายกันได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น QR code มาให้แบบนี้สามารถที่จะสแกนจ่ายได้ทุกแอปธนาคารเลยเนาะ รวมถึง True Money Wallet ก็สามารถที่จะสแกนจ่ายได้เช่นกันนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook นะคะ YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยเนาะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสพื้นที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลย และในส่วนของช่องทางการติดต่อแอดมินสำหรับใครที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้า การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าแจ้งผ่านตัวช่วยเหลือแล้วยังไม่มีการตอบกลับสามารถที่จะแอดไลน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งผ่านช่องทางไลน์กันได้เลยเนาะ และในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะคะ เป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยเนาะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์ของเรานะคะ เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น1ถึง 2% กันเลยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ pamlikefree.com ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเราจะพาทุกคนกลับไปดูตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะยอดกดไลค์ของเราอยู่ที่ประมาณ 5-6 ไลค์นะคะขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะคะจากแค่ 5-6 ไลค์เมื่อกี้เอง ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 91 ไลค์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ สามารถจิ้มลิงก์และลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลย และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ